คราวนี้กูไม่กังวลเรื่องอะไรแล้วกูสามารถเล่น
สเปกเตอร์ดิไม่ใช่ไปแล้ว
กูแม่งโคตรตึง
จริงว่ะมึงแม่งโคตรตึงอะ เฮ้ย มันกลับมาอยู่ในอ้อมอกกูอีกครั้งนึง
แชมเปี้ยนแล้ว
ยากจริง
เก็บ
เมื่อกี้
กลับมาอยู่ในอ้อมอกกูอีกครั้งนึง
กูสามารถ
ใช่มึงตั้งใจเรียนมา
Spike down A.
แต่ดีแล้วแต่เขาไม่ถามกู
แม่งนั่งเล่นเกมอะ
ไม่ไอ้เอาจริงนะคือกูเล่นก็จริงแต่กูใส่ใจมากเลยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะกูนั่งดูเลยว่าตอนนี้อ่านถึงบรรทัดที่เท่าไหร่แต่เขาไม่ถามกู
นายไม่อาสา
ไม่เอาอ่ะกูอยากเล่นเกม
ก็ได้ป่าวะ
กูอยากเล่นเกม
โอเค
แปะใส่หน้าเพื่อน
10 seconds left.
เอ้าไอ้กูเห็นเพื่อนจริงตัวกูหันตามเพื่อนไง
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไม่กูเห็นเพื่อน
ตันเจ็บตันเจ็บแชมเปี้ยนข้างหลังตันแชมเปี้ยน
เก็บมาเก็บมาดิเก็บมาเก็บมา อย่าให้ skin นะไปไหนพี่ตันถ้ามึงได้มึงเก็บมาเอา
โอ้กูต้องฆ่าก่อนไหมเฮียกูถึงจะไอ้นี่ขึ้นเพราะว่ากูเท่าไอติมหรือเปล่าไม่รู้
เอฟเฟกต์เท่ใหม่
ต้องฆ่าก่อนทีหนึ่งไว้ตัน
อันดับ
ก่อนทีหนึ่ง
อันดับอยู่หัวตารางอะพี่เห็นปะ
แต่อยู่หัวตารางแล้ว
หัวตารางฝั่งเราอะ
แต่มันไม่เรืองแสง
ไม่งั้นพี่ตันก็ฆ่าเก็บเอดดิเก็บเอดดิ
อ๋อเฮียเก็บเอ็ด
เดี๋ยวพวกกูยืนอยู่นะจะได้ไม่มีใครตาย
นะโคตรตึง
เขาต้องการฟินิกซ์ได้เลยกูจะอยู่ตรงนี้เอง
เขาชอบมึงเปล่า
เขาชอบกู
ทีมมีโนโตอะไร
แอบบอกรักกู
ที่เขาให้ปืนแชมเปี้ยนมึงอ่ะเพราะเขาชอบ
เขาไม่ได้ให้กูไปเก็บมาไอ้เหี้ย
นี่ความรักของเขาสื่อถึงมึงแล้วไงแต่มันมีมารผจญอ่ะขโมยไป
กู
นี่ไงมารผจญนี่
ไปเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห ulti กูเพื่อฆ่าตัวเดียวคุ้มชิบหาย
แชมเปี้ยนอยู่ไหนไม่มี
มันไม่ใช่แชมเปี้ยนมันเป็นพาม
เฮ้ยกูดักล้อแทง
ตรงกูหมายถึงแบบตรงที่กูยืนอยู่เนี่ย
เด็กเลี้ยงแกะปะเนี่ยอยากได้ความสนใจ
หายไป มันไม่มี
ต้องบีดก็มีนะ
มันมีมันยิงแม่นกว่ากูด้วยมันฆ่ากูแล้ว
นี่สกินแชมเปี้ยนเนี่ย
ตรงนี้มันอยู่มุมนี้
สวยมาก
ใครก็ได้ยิงมันดิ
ขอบคุณมากคุณนุ่มนิ่ม
มันไปแล้วเหรอ
ตายแล้ว ชาร์จดิ ชาร์จพี่ตันชาร์จ พี่ตันปืนเท่จังผมขอได้ไหม
พี่ตันฟังเพลงให้หน่อยผมอยากฟังเพลงอย่าง
กด Y ดิพี่ตันเออว่ะพี่ตันกด Y เท่ๆอ่ะกดไปเรื่อยๆแล้วพอเจอมันค่อยยิงเลย กดแล้วเดินไปเรื่อยๆพี่เท่ เหมือนอีกปืนหนึ่งอะที่มันลอยอยู่ตลอดอะ
Origin
เหมือน Origin อะ
สวยกูชอบแอนิเมชันมันอะไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัดอะ
โอ้มันวางกำแพงไว้ชูเพื่อน ถือไปตลอดนะพี่อย่าวางนะจนกว่าจะยิงอะ
มันขัดธรรมชาติ
โอ้มันไม่ชินเลยอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
มันอ้วนเหรอวะก็มันก็
ไม่รู้กูรู้สึกมันเหลี่ยมเหลี่ยม
กูรู้สึกว่ามันน้อยอ่ะมันดูแบบ
มันดูเล็กๆ
มันดูเล็กอะ
กูตรงกูสองตัว
โอ้พี่ติมสนใจเล่นอะไรเจอผมไหม
A สองตัว A สองตัว
กูลาวงการไปนานแล้วพัดเกมนั้นนะ
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงพี่ติมไม่ได้ลาวงการ
ไม่ มันไม่ได้เรียกว่าลาวงการกูเรียกว่าอิ่มตัว กูรอสักวันหนึ่งที่จะกลับไป
อิ่มตัว
สวย ไม่เอาเรื่องเสีย ไอ้นี่
อุ้ย
โอเคกูกำลังจะบอกว่าตรงนั้นแหละ
ได้กับไฟฟอสเลยนะเว้ย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ไม่มึง
อันนี้ก็ไฟฟอร์สเหรอ
ใช้ skill อะแล้วมันเกิดเอง
ใช่เหรอเต็ม
ไม่หมายถึง
เออนั่นไง
อะไรนะ
มีไวเปอร์อยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
เนี่ย
ไอเอ็กกับไฟฟอส
เออแต่ว่าอยู่นั้นเลยนิว
Spike down A.
ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเชือกย้ายยังนะ
เอ็กกับไฟฟอสเลยนะเว้ยถึงแม้จะเป็นคอร์โบ
แต่ว่ากูดูมันอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยแชมเปี้ยน
ไม่ดัง
โอ้ขอบคุณมาก แต่กูว่ากูยิงไม่โดนแล้วหลังอันนี้
กูจะเล่นจนกว่าไอ้
เฮ้ย
ไลเรนเจอร์จะเอ็กกับวันพีซอะ
ไอสัตว์เอ้ ย
อะไรนะพัด
กูจะเล่นจนกว่าไลเรนเจอร์จะเอ็กกับวันพีซอะ
โอ้จัดไปสู้ๆพัดกูรอวันนั้นแหละ
ไม่ได้จะเล่นจนกว่า
30 seconds left.
มันจะปิดอ่ะ
ไม่จะเล่นจนกว่ามัน
ไม่เอาอะไรเรนเจอร์เอ็กซ์ฟรีไฟอ่ะพัด
ไม่เอาไอ้เหี้ยเกมกระจอก
เฮ้ยเชี่ย
แบบ
กูไปเนาะ
อ๋อยิงช็อกดาร์มา
บาวหัวเบิ่มเบิ่มเลยไม่ชอบงัดหัวคมๆไงไม่ชอบอ่ะ
กระโดดคมๆ ถ้ามันจะเอ็กกันยัง
ไม่เอาอะ
ต้องเอ็ก
ไงวะ
อยู่เรือ
กันขึ้นมา
มัน
มันก็ไอ้เนี่ย
ปักธงอะปักธง
มาไม่ว่าจะเป็นแอทแทกออนไททันเมื่อนานมาแล้ว
ไอ้พวกหมวกบาวอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
เออ ไป มึงไว้กูเชื่อกูดูสักอย่าง
หมวกหมีอะไรเงี้ย
10 seconds left.
แชมเปี้ยนแน่นอน
โง่อะไรแม่งโคตรโง่
ฆ่าดิฆ่าดิเออเฮ้ย
แต่แม่ง
จริง
วิ่ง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 
กดไว้กดไว้
มันมี
วิ่งวิ่ง
กดไว้กดไว้กด
เอากดไม่ทันโอ้ไม่
เออเรียบร้อยเรียบร้อย
เพื่อน
เออ
เรียบร้อย
กดแล้วเพื่อนกดแล้ว
หลายแบบมากเลย
เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าว
ไม่ทัน
แล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่อยากได้ดูเลย
ไอ้ ไอ้
มันต้องกดไว้ก็ได้เดินเดินเข้าไปดูก็ได้นะเมื่อกี้
ไม่ส้นตีนใช่อะ
เออเออเออว่ะลืมไม่ต้องกดไว้ก็ได้
แล้วคือฆ่าได้วิ่งโคตรลง
จะเล่นหลายแบบเลยอะ
ไอ้เหี้ยราคาได้ดูแค่หนึ่งวิไอ้เหี้ย
ไม่
กูยังไม่ได้ดูเลย
แบบไอ้ บิมบิมแม่งโผล่แป๊บเดียวแล้วก็ไม่ได้เลย
ยังไม่ทันมองฟ้ากูยังไม่ทันมองฟ้าเลย
แม่งโผล่แต่จบอ่ะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนของไอเดียไม่เหมือนสเปกตรัมอะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมบางทีมันสีแดงวะทำไมมันไม่สีแดงวะเนี่ย
กูว่ามีคนมาจาก ไม่
มันคงเข็ดอะมั้งว่า
รอฆ่าตัวสุดท้ายดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีคนโอ้ไม่น่ารีบกลับมาเลยกลับไปที่เดิมดีกว่า
ไม่ก็เล็งมึงอยู่
ไอสัตว์กูเหม่ออะไรเนี่ยกูเหม่ออะไรของกู
ไอ้เชี่ยแล้วมันรู้แล้วไง ฮะ
อู้ไม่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 
บีจะเดินไปตรงนั้นโอ้โหบีดไหมนะอย่านะบีดโอ้โหไอ้ตะเดินแปดบีด
ไอ้เอบีกูก็ตีใกล้มึงอยู่นะ
ปะแฟด ไม่มี ใจเย็น ใจลมๆกูเชื่อ
เจ๊เจ็บอยู่ไม่แต่กูเจ็บกว่า
เตรียมลองด้วยโซว่ากำลังไป แล้วฝั่งนี้กูได้ยินเสียงไซเฟอร์
ชิบหายแล้วไอ้ชิบกูต้องรีบฆ่าตัวว่าเดี๋ยวนี้เออ
One enemy remaining. Spike down B.
เจ็ดโลเจ็ดโลเจ็ดโลจำได้
สวย
ว้ายโง่ไอ้เหี้ย
กดไว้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 
เป็นอันติที่คุ้มจริงๆคนละปืนเลย
กดไว้กด ไว้กดไว้กดไว้
ขอบคุณมากบี
แม่งเหมือนโรคจิตอะไอ้ยิงเสร็จต้องวิ่งไปหาไอ้เหี้ย
แล้วมันแบบให้กูดูโคตรน้อยเลยไอ้เหี้ยคือ
ส กิลหนึ่งแม่งมันแบบ auto ไอ้เหี้ยที่แม่งต้องเดินเข้าไปอะไอ้เหี้ย
แล้วดูแบบดู
skill หนึ่งแม่งกดวายแม่งใกล้นี่แล้วเว้ยไอ้เหี้ย
กดวายมันต้องกดวายเพิ่มเอฟเฟกต์ไม่ใช่แบบต้องอยู่ใต้นั้นด้วยกูไม่เข้าใจ
แล้วดูให้กูดูแค่แป๊บเดียวเลยนะ
ไม่คุ้มกับเอฟเฟกต์เลยเหี้ย
คุ้มไม่คุ้ม่เนี่ย
ว่าแต เมื่อไหร่แรงเจอร์จะเอกกับ
กูยังดูไม่รู้เรื่องเลย
วันพีด้วยวะ
พรุ่งนี้นะกูเห็นกับประกาศข่าวอยู่กูรู้จัก
เพื่อน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่ง
เพื่อน
ว้าว
นี้เอ็กหรอเปล่าพรุ่งนี้ปิดไอ้เหี้ย
แม่งดักยิงกูไอ้เหี้ยไอ้สองตัวแล้วแต่โคตร เหี้ย
One enemy remaining.
มันเอา skin ปืนกูไปเพื่อนพี่ทำให้เอาคืนมาให้ได้นะ
Reloading.
เป็นเหี้ยอะไรกับ skin ปืนเนี่ย
<laughs>
จะกินเลยด้วยพี่ไม่ชอบอ่ะ
ไหนบ้านที่มันถือเมื่อกี้ ไอ้
เอ้า
โอ้
สเปกตรัมแม่งเทพ
เอ๊ะชุบกูทำไม
สเปกตรัมแม่งเท่กว่าเยอะเลย
มันควรเป็นอย่างนี้เว้ยสเปคไอ้พวกแชมเปี้ยนควรเป็นอันนี้อย่างนี้เว้ยไม่ใช่แบบ
อัน
เออ
โง่ๆอย่างนั้นน่ะ
นี้แม่งเท่กว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย
เอนิวแค่ไอนิวเออ
มันอันนี้เท่กว่าอยู่แล้วกดไว้เพิ่มเอฟเฟกต์ไปก็ได้หรอกไอ้
เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่
เออ
เหี้ย
เจอบีมวะติมทำไมกูไม่เจอบีมวะ
แม่งโคตรงี่เง่าเลยไอ้นั่นมันหายไปไหนแล้ววะมันก็เก็บไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทำไมกูไม่เจอบีมวะโอ้โห
ใช่เหรอ
อันนี้โคตรกากอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนมึงทำมาก็ใส่เพลงไปเฉยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ซื้อโอดินแม่งเลยไม่เอาดีกว่ายังไม่ถึงเวลาโอ้ยเชียตาสุดท้ายเลยว่ะซื้อ เดี๋ยวรอปืนรอพี่ตันหรือไม่ก็บิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรอพี่ตันเหรอโอ้โห
ไม่นะเอ้าแล้วออกกูเก็บมาแล้วขอบคุณ ไม่เป็นไรกูได้สเปกตรัมมาแทนก็ดีเหมือนกัน
แล้วโยน Vandal ทิ้งด้วยประเด็นนะ
ไม่ใช่
ไม่เก็บอ่ะเต็มเดินมาเก็บดิ
ไหนมันดอก
ตรงที่ตันอ่ะ
โอเค
ก็ไม่เอาให้ไกลไหมไกลอันนี้ไปก่อนก็ได้
โอ้โห โอ้ดีดีแก้วอะ
ไม่ต้องเอาปืนกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่พูดงี้ได้ไง
เชี่ยตรงนี้3ตัวตรงนี้ 3ตัว
โอ้โหกูวาร์ปเลยเฮีย กูวาร์ปเลยจัดเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นติมเออดักมึงดักเชียงไว้
มันวางกำแพงเศษ
อันติอะไรด้วยพี่ตัน
เอ้ยมันปิดแล้วไอ้มันหนีแล้วมันหนีไปแล้ว น่าจะเข้าทางใต้ดิน มั้งไม่รู้กูพังมาไหนละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแอบสอดแนมกู
เอ้ยระวังนะบางที่มันจะดักอยู่แถวนี้นะแต่มันไม่น่ามาหรอก
Enemy remove เดินโมงนะ
ข้างล่างวะข้างล่าง
มันน่า
ไม่น่าจะไปเอเลยแหละน่าจะวิ่งไปเลยอะ
หรือไม่ก็ไปเอสักที่หนึ่งอ่ะมันวางกำแพงดักเอาไว้หนีอ่ะ
เสียใจว่ะ
อะไรวะ
กูเสียใจว่ะดัตแม่งโดน
เกมปิดแล้วอ่ะ
nerf ไปเถอะ
ก็เชี่ยแหละ
ไม่ละ
ไม่โดนดัตแม่งโดน nerf ถึงมันจะโดน nerf มันก็ยังเก่งอยู่ดีไอ้เหี้ย
ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้
ฝีมือการเล่นฟินิกซ์3วันกู3ตาไม่ใช่3วัน
ตัวมันเล่นยากเหรอไอ้เหี้ย
4ตากูไม่เคยได้เล่นอ่ะ ตอนแรกแม่งก็กูก็เบียวไซเฟอร์ไว้อยู่เล่นแม่งอยู่เดี๋ยว
30 seconds left.
เป็นตัวที่กูเล่นเลยกูชิลอ่ะกูชอบมากเล่นกูสนุกมากเลย
ผมอยากไปตีพี่พอจังไม่ใช่ผมอยากไปตีพี่
skill มันไม่ค่อยมีอะไรเอ้ย2 ตัวตรงนี้ด้วย
ติมยังเลย
Let's go
อะไรนะพัด
Let's go
ผมอยากไปตีพี่ติมยังเลย
มาตีกูดิมึงทำไม่ได้หรอกกูเก่งเกิน
ไอ้สกินแชมเปี้ยนขอแล้วกัน
ผม
มันหมด
เออ
จะไปตีพี่ติมแล้วกัน
ราวแล้ว
ถ้าสมมติมันขาย Phantom จัดดีป่าวะ
Switching sides.
แต่ไม่ได้ใช้อ่ะ
อ๋อขาย Phantom original นะ
มันทำ original อ่ะมันยอมแพ้เลย
skin 2,000เลยนะเว้ยอันนั้น
สงสัยเราเก่งเกิน
เก่งเกิน
เอ้ยกูอยากเล่นสไปรัสอีกตาหนึ่ง
โอ้ย มันเหมือนกันปะ
เฮียน เฮียนยิงเจ๊